ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike World 1แหล่งรวมข้อมูลยานพาหนะที่น่าสนใจทั้งมอเตอร์ไซค์ รถยนต์รถถังและอากาศยานที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่จากเราทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กที่เป็นที่รู้จักทั่วโลก และได้รับความนิยมในวงการการฝึกบิน รวมถึงการใช้งานทั่วไปอย่างแพร่หลาย กับ Robinson R22 รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมการอัปเกรดใหม่ทั้งด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะในราคาที่จับต้องได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์แบบอื่นในระดับเดียวกัน Robinson R22 เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเบาที่ผลิตโดยบริษัทโรบินสันเฮลิคอปเตอร์คอมพานีจากประเทศสหรัฐอเมริกาเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 และกลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายน้ำหนักเบาและต้นทุนการดำเนินงานที่ต่ำทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกนักบินการลาดตระเวนการสำรวจพื้นที่หรือแม้แต่การขนส่งเบาๆในระยะสั้น สำหรับในปี 2025 นี้ Robinson R22 ได้รับการปรับปรุงหลายด้านจากรุ่นก่อนหน้า เริ่มจากการออกแบบภายนอกที่ยังคงเอกลักษณ์ตัวถังเล็ก น้ำหนักเบารูปทรงคลาสสิกที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ แต่เพิ่มวัสดุที่แข็งแรงขึ้นในบางจุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการบิน รวมถึงกระจกกันลมแบบใหม่ที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายยิ่งขึ้นในระหว่างการบิน ระบบใบพัดของ R22 ปี 2025 ยังคงใช้ระบบใบพัดแบบ 2 ใบที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งมีข้อดีคือช่วยให้การควบคุมง่าย ตอบสนองไวและบำรุงรักษาง่ายมาพร้อมระบบการควบคุมที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้แม่นยำขึ้น รองรับการฝึกบินในสถานการณ์ที่ต้องการความละเอียดสูง ภายในห้องนักบินของ Robinson R22 ปี 2025 มีการปรับปรุงเรื่องความสะดวกสบายและการจัดวางเครื่องมือให้เหมาะสมกับการใช้งานมากยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อแสดงข้อมูลการบินที่สำคัญ เช่นความสูงความเร็วระยะทางและข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ GPS แบบใหม่ล่าสุดทำให้สามารถนำทางได้แม่นยำยิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศ Robinson R22 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ Lycoming O 360 แบบ 4 สูบให้กำลังประมาณ 131 แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการบินในระดับต่ำถึงปานกลาง ความเร็วในการบินอยู่ที่ประมาณ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินต่อเนื่องได้ประมาณ 3 ชั่วโมง หรือระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการบินสั้นในพื้นที่เกษตรกรรมหรือการสอดแนมตามแนวชายฝั่ง น้ำหนักเปล่าของ R22 อยู่ที่ประมาณ 400 กิโลกรัม และน้ำหนักรวมสูงสุดเมื่อบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 635 กิโลกรัม สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ 2 คนคือนักบินและผู้โดยสาร 1 คน ซึ่งถึงแม้จะดูเล็กแต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจที่เน้นความคล่องตัว และความสามารถในการลงจอดในพื้นที่แคบ สิ่งที่โดดเด่นมากสำหรับ R22 คือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นๆ ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงในการบินของ R22 อยู่ที่ประมาณ 200-300 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหญ่ที่มักมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 1,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง นอกจากนั้น R22 ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการยอมรับจากโรงเรียนการบินทั่วโลกในฐานะเฮลิคอปเตอร์สำหรับการฝึกนักบินเบื้องต้น เพราะด้วยการควบคุมที่ตอบสนองไว บังคับได้ง่ายและให้ความรู้สึกจริงในการบินจึงเหมาะอย่างมากสำหรับผู้เริ่มต้นเข้าสู่วงการการบิน ในด้านของความปลอดภัยโรบินสันเฮลิคอปเตอร์คอมพานีได้เพิ่มระบบเตือนอัตโนมัติในกรณีที่มีการรบกวนจากแรงลม หรือการหมุนผิดปกติของใบพัดระบบควบคุมอากาศภายในห้องโดยสารใหม่ก็ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดฝ้าหรือหมอกภายในห้องนักบิน อีกหนึ่งความพิเศษของ R22 ปี 2025 ก็คือระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง เช่นความร้อนของเครื่องยนต์ที่ผิดปกติ การสั่นของตัวเครื่องหรือปัญหาทางระบบน้ำมัน โดยจะแสดงผลให้ผู้บินทราบล่วงหน้าบนหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ซึ่งช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุระหว่างการบินได้อย่างมาก และในปี 2025 นี้ Robinson R22 ก็ได้มีการเปิดตัวเวอร์ชันที่มีการติดตั้งกล้องความละเอียดสูงสำหรับการสำรวจทางอากาศ การตรวจสอบสายไฟฟ้าแรงสูงหรือการถ่ายทำสารคดี ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานในภาคธุรกิจสามารถนำ R22 ไปใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้น สำหรับราคาของ Robinson R22 รุ่นปี 2025 ในตลาดประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 9.5 ล้านบาทถึง 10.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม เช่นระบบนำทางระบบบันทึกการบินกล้องติดเฮลิคอปเตอร์ และระบบสื่อสารแบบวิทยุดิจิทัล ราคานี้นับว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเข้าถึงได้เมื่อเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่น ๆ ที่มีขนาดและประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน อีกทั้งยังสามารถหาซื้อได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งในไทย พร้อมบริการหลังการขายและการฝึกอบรมนักบินเบื้องต้นสำหรับผู้ซื้อใหม่ สำหรับใครที่สนใจใช้เฮลิคอปเตอร์โรบินสัน R22 ในงานเฉพาะด้าน เช่นการถ่ายภาพทางอากาศงานเกษตรกรรมงานลาดตระเวนงานช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือแม้แต่ใช้ในธุรกิจท่องเที่ยวเล็กๆ ก็สามารถติดต่อขอใบอนุญาตการบินและจดทะเบียนกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ตามขั้นตอนปกติ โดยต้องมีใบอนุญาตนักบินที่ผ่านการฝึกจากโรงเรียนการบินที่ได้รับการรับรอง สรุปแล้ว Robinson R22 ปี 2025 คือเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถรอบด้าน ใช้งานง่ายปลอดภัยราคาไม่สูงจนเกินไปและเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่เริ่มต้นเรียนรู้การบิน รวมถึงผู้ที่ต้องการใช้งานเชิงพาณิชย์ในภารกิจต่างๆ ความเชื่อมั่นในแบรนด์ที่ดำเนินการผลิตมานานกว่า 40 ปี ก็ช่วยให้เรามั่นใจในคุณภาพของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ และต้องการติดตามยานพาหนะเจ๋งๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์มอเตอร์ไซค์รถยนต์หรือรถถังใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง Bike World1 แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ